ลุงซิมดู
โอ้สุดยอด
โอ้สุดยอด
แล่นอ้อมทุ่งนาสามรอบ
หลามเนื้อหอมหอมจ้ะ หอมกระบอกไม้ไผ่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมาพ้อกันอีกแล้วกับน้องแววพาแซ่บจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศจ้ามากินข้าวอยู่ทงไฮ่ทงนา สิพาพี่น้องมากินหลามเนื้อจ้ามื้อนี้สิเป็นจังไดนั่นให้พี่น้องไปติดตามชมกันเลยเด้อจ้า กับข้าวสุกแล้วจ้ามากินนำกันเลยเด้อจ้า มื้อนี้ก็กินตำบักหุ่งคือเก่าจ้ากินอยู่ทงไฮ่ทงนา นี่จ้าหลามเนื้อสุกแล้ว มื้อนี้มากินข้าวนาบ้านตาเท แซ่บจ้า ตำบักหุ่งเหิ่ม ตำบักหุ่งเหิ่มกรอบดีดีจ้า
มีก่อนมาเที่ยวว่าแวว
<laughs> ไก่ย่างภูเวียงจ้าซื้อมาแต่ปากทาง มื้อนี้ผักกับก็บ่มีหยังหลายจ้า มีนี่จ้าผักกาด สายบัว ผักกระเดาก็มีจ้า บักเขือจ้า ผักอีเลิศจ้า บักลิ้นไม้ก็มีจ้า บักลิ้นไม้ไว้จะกินกับตำบักหุ่งจ้า บ่เว้าหลายเสียเวลาจ้ากินเลยจ้า คุยคำใหญ่ๆตำบักหุ่งเหิ่ม กรอบสุดยอด แซ่บจ้าบักเขือ สะระแหน่ก็มีจ้า ครับ ผักหอมก็มีจ้า
เอาว่าสไป
จ้า
สไป
นี่แม่เอาขวดกิเหรียญมาให้ ครับจ้า ขวดกิเหรียญ
แม่
มาลากินข้าวนำแม่บ่
ที่บ้านรามเนี่ย
สายบัวจ้า
ที่
ไก่
ตำบักหุ่งเหิ่มจ้า แซ่บดี
แต่ที่แดงๆ นี่หันดงทางไอ้ตู้เย็นน่ะ ที่เต้น้ำแข็ง
ยามคืนนั่นจะดัง
ติดอยู่เก่า
ยามคืนดังแน่
เย็นไหม
หลามเนื้อ หอมหอมจ้ะ หอมกระบอกไม้ไผ่ เป็นคือซอยห่างนะจ้ะ แต่ว่าเฮาเอามาเฮ็ดสุก ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ อันกับข้าวเหนียว จิ้งหรีดจ้า ไข่ เบิ่งบรรยากาศข้างหลังจ้า บักหุ่งดกแฮง
ใจ
แซ่บจ้า
ให้กินกินเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกินเดี๋ยว
อ๋อ บ่เบิ่งลูก บ่เบิ่งลูกเลย เรามีแต่เห็นได้กินไหนกินโหนไปกินได้กิน
มันเกี่ยวว่าเลย เกี่ยวมันแก้ว
ไก่ย่างจ้า ไก่ย่างภูเวียง แซ่บซุอย่างจ้ามื้อนี้ ตำบักหุ่งก็แซ่บ คำใหญ่ๆ เลยจ้า
ลองมือก่อน บ่ให้ลองมือ ลองมือ
นี่ขวดนึงเลย
นี่ลองมือ
ปลากระเดา
เอาให้เราสบาย สบายแล้ว ผมมองว่าแม่ดูมา นะ สองตัวมันอยู่บ้าน ของบ้านหมอไปเลย หมอ
หมาเพิ่นจะว่า นี่ว่ามันหมาอยู่นี่
แต่เห็นเดียว รถเดียวว่าปุ๊บมันติดแรงออกก่อนเลยเป๊ะเลย
ว่ามันหมาอยู่นี่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
อยากจะว่าบ่กิน
อุ้ย หลามเนื้อจ้า
อยากจะว่า ล่ะ ถามเอายังให้กินก็บ่กิน
ก็ผักอีเลิศจ้าพี่น้อง หอมหินขึ้นดัง
นอนคนละเปียเพื่อน นอนเปียแดงนั่นก็ได้
ทั่วจ้ะ
จะกินแล้วจะกินแล้วกินซ่า
ไม่ ไปกิน
ๆยังว่าจะกินไม่ได้
อุ้ยคุยคำใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง
ว่ามันมีหาอยู่ หรอคือยังต้องแกงมันลิงเขาเนาะ
มันตัวนั้นได้มัน
หิวแห้งจ้ะ
มันออกลูกใจแล้ว นี่เอา
ข้าวเช้าแล้วเที่ยงเลยจ้ามื้อ คุยหลามเนื้อ
กินไปเลยกินไปเลย
อืม
เอาไปว่าตัวเดียวไม่พอใช่ไหมตัวเดียว
น้
ตัวเนี้ยมันง่าย แล้วก็บอกกันเบาเลยนะถูกแล้ว
ว่า
เอาแล้วหรือเปล่า
ว่า
กินอารมณ์มากอย่างนี้ครับเนาะ ชอบกินอะไรจากครับ
เฮ็ดเรื่องเฮ็ดน้าเดียว
นี่นะ หารับจ้าง
ไปหารับจ้างเจ้าเขาต้องมี
ำหมกเล่นฟ้าจ้า
เครื่องมือกับ
คุยกับจำฮงแซ่บแซ่บ
แต่ว่าขายแรงนั้นมันดีแล้ว
ที่พวกคนบ้านไหนของ
ขมแมม ขมหน่อย
ไม่
เดี๋ยวว่า
เวลาว่างอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปที่บ้าน มันเลย
เอาไปยินคำว่าไม่ใหญ่ขึ้นหรอก
ไม่ไป ใหญ่
เดี๋ยววัน นี่เป็นบ้านนาอุบล
เผ็ด กิริตจ้ะ
เขาก็ที่ได้มาเอามา
เจ้าว่าสิไปโทรมากคือหมอ
เบิ่งกัน
เดี๋ยวนี้นะ
บ่ไปแค่นี้300
200 กิโล200 200
เผ็ด
สมมติไปยังสูง
บ้ามีอย่างมากคุณเลย ไร
คนละสูง
คุณคนละฟอง
อยู่
กินเลยครับ
เสียกา อยู่เพื่อเสีย
ไปเป็นใบเนาะ ชอบ
อย่างนี้พาไปเที่ยวบึงโขงหลง
มาลูก
จานมะฮุ่งจ้า
แขนยังขึ้นอยู่
ว่าใช้แก้เผ็ด
มุ่งดึงมันน่ะ มุ่งดึงเอาคน มาที่เดียวแล้วก็บ้านไหนว่ากันจมมุ่งขึ้นรถ
มากมากจะตำบักหุ่งเหิ่ม
จมเรื่องนั่นแหละ นอนอะไรแม่นั่นแกนอนอยู่จมเลยนอนอะไรเอาที่นอนแกอยู่ ทุกวันนอน
แซ่บจ้า
วันนั้นเราจะบอกมีเรื่อง
ปลาเลือด
หนูฝันมาบอกเลขหนูหลบไปเลยบ่เห็นบอก
มักลิ้นไหม้ มักลิ้นไหม้จ้า
แต่งวดมันออก2 4ตั้งสองแล้วฝัน2 4ตรงเป๊ะเลยหนูซื้อแตลอตเตอรี่ หนูว่าเลยบ่ได้กลับ
เมื่อวานนี้น่าจะ
คุยตำบักหุ่ง
ต้องวันนี้แล้วเลย
อู้ยลมเย็นดีอยู่ตรงหน้า
ครับ
บรรยากาศดีจ้า
เราไม่ได้ลาก็ไปยุ่งเกี่ยวกับมันอยู่
ตอนนี้คนนี้ว่าเนี่ย
มาอยู่บ้านเมื่อวันนี้
หนูฝันเห็นเป็นปูเป็นปลาแต่หนูตอนฝันเห็นงาน บอกพลอยเขียนฟัง เบ็ดเดียวของปลาเขา
เด่น
หนูฝันมายังบุกไปเขาไปในเฮียนแล้วเลยข้านแล้วนั่งอยู่กับตอบแล้วเลยข้านออกมาหาหนู อะไรอยู่บ่จ้ากำมือหนูสิแม่กำใส่กันกับมือเล่าแม่กำมือหนูขึ้นแม่แล้วก็มาลูบหัวว่าให้โวตเอา บอกว่าจะถิ่มแม่เด้อก็บอกว่าให้โวตเอาลูบหัวเขาก็ยังปลอบใจเขานี่แม่ลูบหัวอะไรไป
ลมว่อยๆ
วันนี้เลยล่ะบัดสิไปซื้อเมืองในเด้อ2 4ค่ะมันออกบ่นะมึงแล้วเบาแม่บัดนี้หายไปเลยบัดนี้มาสามารถหนูก็สวัสด แม่ว่าบ่มาบอกแม่ฟังแม่สิคุย ว่าอย่างบ่เสียบ่เสียฝันบัดนี้ฝันไปแล้วมาบ่ว่าเป็นความจริงเด้อ เลวออกตรงเป๊ะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามื้อนั้นมาบ่ฝันเห็นจังเทื่อ
กินไปแบบนี้จ้า
นี่คือ แต่ว่าตอนบกต้น
ต้องเผ็ด
กะทิใส่นี่มันยัง
นี่ว่า
คนเดียว
คุยคำยังไงเลยจ้าพี่
ครับ
จำไข่จอดกะทิใส่
น้อง
งานลายนะ
ไม่เที่ยวบ่
อื
บอก
ม
งานลายครับ
ต้นน้อง อ๋อ มันเป็นยังไงอีกเหรอ
ก็รสชาติแบบยาอยู่ที่แต่ว่ามันเป็นโฉ
สบายเลย
เป็นเนาะ
แต่เราไม่เหรอมันแม้แต่ปีไก่ครับเลย
มันที่บ่ดำ
นี่สิล่ะ
จะต้องปิด
บ่ต้องเอาลวกน้ำบ่ลวกแล้วก็ลวกน้ำเย็น มันนอกบ่ได้ใส่ถุงไว้อัดใส่หยกกินไปเลย
เฮ็ดขึ้นนอกมัน
ขายเลยจ้า
ใส่กินไม่เหรอเนาะ นี่ละเขาบ่เสียแล้วโอ้บ่เสียเลยหรอกว่าจะเอาปีนี้
แก้เผ็ดจ้า
เดี๋ยวไปกันเลย ว่าแต่แซ่นั่นหรอมันจะเข้ม
บ่นั่นว่ามันกันพักกระเดาปีนี้
ว้ายติดตะปีใหญ่เลย
แซ่บดีจ้า
พักกระเดาอยู่สาย
คือเห็นจะเป็นนิดหน่อยจ้าพี่น้อง
นั่นเหรอซอยไว้เนาะ
งั้นไม่มาตำบักหุ่ง
ซอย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 
ไปถ่ากินตะแกนมั่งสิละจ้าบักหุ่งเหิ่ม หวานดีจ้า
เขานอน
อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง
เขาออกมาค่อยมานะ เขานอนเขาเช้าจะตื่นขึ้นเฮ็ด
สำหรับมื้อนี้น้องแววขอ
เดี๋ยวมาปรับปรุงน้ำ
บ่แม่นเอาไปเจ้าของหอซ้ำ
ขอบคุณ คุณลุงเทวาด้วยจ้า ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้น้องแววได้ถ่ายทำในมื้อนี้จ้าบ้านนาเคียงเดือนของเฮา
บัวฝากไว้ มือเนี่ย
และก็ที่ขาดบ่ได้เด้อจ้าก็คือขอบคุณ
ไปเรียนเที่ยว ไปเยอะฝาก
พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของน้องแววในมื้อนี้
ไปคือเก่าของเรา เป็นเดือนเป็นรายเดือน
ถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลั่นระฆังให้นำเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
เดือนละ 9,000 ค่าคอม ค่าคอมมันเฮ็ดได้ 3,000
สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า บรรยากาศร่มรื่นดีดีจ้าบ้านพ่อลุงบ้านนาเคียงเดือนจ้า ร่มรื่นดีจ้า